การนำเสนอประกอบการพิจารณาคัดเลือกเพื่อรับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ กลุ่มผู้บริหารการศึกษา ของนายยงยุทธสายสุด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง นายยงยุทธสายสุด รับผิดชอบดูแลกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มอำนวยการ ในการปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง โดยได้รับผิดชอบงานดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้สนับสนุนการปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ในระดับดีมาก ได้รับรางวัลนักบริหารการศึกษาดีเด่น ประเภทผู้บริหารการศึกษาดีเด่น โครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการ การนำเสนอผลงานวิชาการระดับชาติ นานาชาติ Global Citizen Leadership และงานบริหารสัมพันธ์ครั้งที่ สี่สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ผลงานนวัตกรรม การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่คุณภาพ ห้า คิว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ได้กำหนดนโยบายการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา ห้า คิว โมเดล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารและจัดการศึกษา ภายในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ประกอบด้วย คุณภาพนักเรียน คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณภาพห้องเรียน คุณภาพโรงเรียน และคุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมุ่งมั่นพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีศักยภาพสามารถจัดการเรียนการสอน พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บริหารและจัดการศึกษาภายในเขตพื้นที่การศึกษาโดยใช้ ห้า คิว คุณภาพ มาเป็นโมเดลในการพัฒนางาน โดยเฉพาะ คิว สอง เป็นปัจจัยหลักในการพัฒนาตามแนวทาง โฟร์ เอส โมเดล ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง รับรู้เรื่องราว ขั้นตอนที่สอง บอกข่าวเล่าแจ้ง ขั้นตอนที่สาม แจกแจงงานให้เกิดผล และขั้นตอนที่สี่ บันดลภาพสำเร็จ จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เห็นถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้การขับเคลื่อนคุณภาพ ห้า คิว โมเดล เกิดการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันจนบรรลุผลเป็นภาพสำเร็จ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ส่งผลให้ศึกษานิเทศก์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาในสังกัด และสำนักงานเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชร รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีระดับจังหวัดด้านสุขภาพ กลุ่มบุคคลในประจำการ นักเรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละเก้าสิบห้า ของนักเรียนทั้งหมด เป็นต้น นายยงยุทธสายสุด มีการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ความตั้งใจ และความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงาน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เป็นแบบอย่างที่ดี อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในภายภาคหน้าต่อไป ขอขอบคุณค่ะ